เช่าพระ 100,000 บาทได้พระอะไรบ้าง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอาจารย์เบสคนเล่าเรื่องนะครับ จะได้พาท่านผู้ชมมาดูเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับที่มีการเช่าหากันนะครับเป็นพระกระแสยอดนิยมนะครับที่ผมได้ไปดูตามพี่ๆในวงการพระนะครับว่าเงิน 100,000 บาทเนี่ย จะเช่าพระอะไรได้บ้างนะครับตอนนี้ผมมีมาให้ท่านผู้ชมได้ชมอยู่4องค์ครับท่านผู้ชมก็คือองค์ที่1ก็คือเป็นพระนะครับเป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินนะครับรุ่นพระพิจิตรนะครับเป็นปี 42-43 ครับพระรุ่นนี้เป็นพระที่ หลวงปู่หมุนนะครับร่วมพิธี ปลุกเสกด้วยนะครับร่วมพิธีปลุกเสกด้วยเป็นเนื้อเงินครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อเงินด้วยเลี่ยมทองนะครับเลี่ยมทอง แล้วก็องค์ที่2นะครับเป็น หลวงปู่หมุนดวงเศรษฐีนะครับเป็นพระผงดวงเศรษฐีนะครับเป็นพระผงดวงเศรษฐี องค์ที่3เป็นหลวงปู่สวงนะครับเทวดา เล่นดินนะครับรุ่น1นะครับเป็นเทวดาเล่นดินรุ่นที่1นะครับท่านผู้ชม องค์ที่4หลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงปู่โต๊ะรุ่นที่3ครับท่านผู้ชมปี12นะครับหลังยันนะเศรษฐีนะครับ ทั้งหมดนี้4องค์เช่ามา 100,000 บาทถ้วน 100,000 บาทได้พระ4องค์ นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับก่อนอื่นเลยพระ4องค์นี้พุทธคุณเด่นด้านไหนนะครับดูรวมๆแล้วนะครับก็เป็นด้านเมตตาโชคลาภนะครับขอพูดถึง นะครับเหรียญแรกนะครับเหรียญแรกก็คือ เหรียญหลวงพ่อเงินนะครับเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับเป็นพระดีรุ่นหนึ่งนะฮะเป็นพระดีถือว่าเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อเงินที่มีค่านิยมนะครับสูงมากนะครับสร้างปีพ.ศ. 2542-43 นะครับมีหลวงปู่หมุนเข้าร่วมพิธีปลุกเสกนะครับพระชุดนี้นะพระชุดนี้นี่คือพอเสกเสร็จนะครับพอเสกเสร็จนี่ จะมีการทดสอบยิงเลยครับ มีการทดสอบยิงปรากฏว่านะครับ ยิงเนี่ยลูกปืนไม่ออกนะครับไม่แตกเลยนะครับคือมีการ ทดสอบยิงนะครับ ปืนไม่แตกแต่พอหันปืนไปทางอีกทางนะครับแตกนะแตกลูกปืนออกนะครับถือว่าประสบการณ์นี่คือเสกเสร็จยิงทดสอบเลยนะครับแรงจริงๆนะครับแรงจริงๆถือว่าเป็นพระหลวงพ่อเงินอีกรุ่นที่มีค่านิยมที่สูงมากนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยถ้าเป็นพระเครื่องของท่านนะครับเป็นรูปหล่อหรือ เป็นจอบอย่างนี้นะครับราคาก็จะแพงสูงเป็นหลักล้านนะครับแล้วก็พอท่านที่ได้มรณะไปนะครับท่านได้มรณะไปก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาได้สร้างพระนะครับมาเรื่อยๆนะครับรุ่นที่เป็นกระแสนิยมก็จะเป็นรุ่นปี15นะครับแล้วก็ ที่ผมมองนะก็คือจะมีอีกรุ่นก็คือรุ่นปี 4243 รุ่นพระพิจิตรนี่เองนะครับที่มีหลวงปู่หมุนร่วมปลุกเสกในพิธีนี้นะครับหลวงปู่หมุนเนี่ย ได้บอกกล่าวกับลูกศิษย์ว่า หลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับได้เข้ามาร่วมนะครับพิธีปลุกเสกด้วยเป็นกายทิพย์ครับเป็นกายทิพย์ท่านได้ชี้ไปตรงที่อาสนะบริเวณที่มีรูปภาพของหลวงพ่อเงินนะครับ ที่มี เอารูปภาพนะครับ ไปตั้งบนอาสนะนะครับให้กับหลวงพ่อเงินทั้งที่ ระหว่างหลวงปู่หมุนกับอาสนะหลวงพ่อเงินเนี่ยคือมีที่กั้นบังกันนะครับเป็นวัตถุมงคลกองซึ่งถ้าเรามองด้วยตาก็คือ มองไม่เห็นแน่ๆแต่หลวง ปู่หมุนเนี่ยสามารถมองเห็นหลวงพ่อเงินได้นะครับโดยผ่านญาณทิพย์ของท่านก็คือเห็นกายทิพย์ของหลวงพ่อเงินเข้ามาร่วมพิธีพุทธาภิเษกในครั้งนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นประสบการณ์ นะครับเยี่ยมจริงๆแล้วก็ประสบการณ์พุทธคุณดีนะครับ พระองค์นี้เช่ามาตอนนั้นผมเช่ามาเป็นเนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อเงินแท้นะครับเช่ามาอยู่ 45,000 บาทนะครับ 45,000 บาทนะครับพร้อมเลี่ยมทองนะครับ แล้วไปดูอีกรุ่นนะครับไปดูอีกรุ่นนะครับเป็นพระหลวงปู่หมุนนะครับเป็นดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนถือว่าเป็น พระที่ ถือว่าเป็นพระที่เป็นแบบต้นแบบของดวงเศรษฐีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านแล้วก็ เป็นต้นแบบของกลุ่มที่สร้างพระนะครับ ดวงเศรษฐีที่แท้และทันหลวงปู่หมุนนะครับ องค์นี้ครับ อันนี้เป็นการเคลือบแลกเกอร์นะตอนแรกได้มาแรกก็คือกลัวว่าเนื้อจะแตกยุ่ยนะครับก็เลยทาแลกเกอร์แล้วก็เลี่ยมทองหมดทั้งสิ้นองค์นี้ 25,000 บาทครับท่านผู้ชม โอ้โหแรงมาก2องค์ก็ปาไป 70,000 แล้วนะครับไปดูองค์นี้หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับเทวดาเดินดิน เทพเจ้าแห่งโชคลาภผมมองว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภท่านผู้ชม คือผมได้มาท่าน ได้ท่านมาเนี่ยนะครับได้ท่านมาเนี่ย ผมถูกหวย นะครับการค้าขายก็ดีนะครับการค้าขายดีนะครับได้ท่านมาก็ถูกหวยครับท่านเข้าฝันเลยนะครับ แล้วก็ ทำให้เกิดการค้าขายที่เป็นแบบปาฏิหาริย์ครับเหมือนแบบจะขายไม่ได้ก็ขายได้นะครับการค้าขายดีนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านได้ยกย่องท่านนะครับว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับยุคก่อนสมัยก่อนขออนุญาตพูดในเรื่องราวเก่าๆของท่านถ้าท่านไปยืนฉี่รถเสาไฟฟ้าเสาไหนงวดนั้นแหละครับหวยออก ตามหมายเลขเสาไฟฟ้าหมายเลขนั้นนี่คือคำบอกเล่านะครับอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอาใบไม้มาเสกเป็นปลา นะครับให้กับลูกศิษย์ลูกหาท่านก็เคยทำนะครับเดินย่นระยะทางนะครับท่านก็ทำได้นะครับ ท่านเล่นกสิณไฟนะครับก็จะมีการจุดไฟแล้วก็เล่นกสิณลมด้วยเอาว่าวมา เล่นนะครับท่านก็เล่นนะ องค์นี้ผมเช่ามานะครับเช่ามาอยู่ที่ 22,000 บาท ปีนั้นน่าจะ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ ถือว่าแพงมากๆนะครับ ผมด้วยความศรัทธาก็เอานะครับ ก็เช่าบูชามานะครับ ก็เช่าบูชานะครับ ตอนนี้ยังไม่เลี่ยมทองให้ท่านเลยนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงปู่โต๊ะรุ่น 3 ปี 12 นะครับ หลังยันนะเศรษฐีนะครับ หลวงปู่โต๊ะนี่ถือได้ว่าเป็นเทพเจ้าแห่ง เมตตามหานิยมและก็โชคลาภ พระปิดตาของท่านนะครับ ปลดหนี้ปิดตาปลดหนี้ปิดตาจัมโบ้ราคาหลายแสนนะครับ ส่วนตัวผมเองทุนน้อยนะครับ ทุนน้อยก็ได้มาครับ ก็คือเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่น 3 นะครับ หลังยันนะเศรษฐีนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เป็นมีวงเดือนด้วยครับท่านผู้ชม วงเดือนนะครับ วงเดือนเอามาชมให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ โต๊ะนะครับของผมเช่ามานะครับ หลวงปู่โต๊ะเช่ามาพร้อมทองนะครับ พร้อมทอง 8,000 บาทนะ ตอนนั้นอยากได้ชอบมาก ถ้าชอบก็เช่าเลยครับ ชอบเลยเช่านะครับ ความเชื่อความศรัทธานะครับ ก็เช่าอาจจะแพงหน่อยนะครับ แต่ผมชอบผมโดนใจผมเช่านะครับ รวมๆ4องค์นี้ เป็นเงิน 100,000 บาทท่านผู้ชม 100,000 บาทได้พระ4องค์มาบูชาสักการะบูชา ผมมองว่าพระ4องค์นี้พุทธคุณออกทางด้านโชคลาภ นะครับ โชคลาภเงินทองแล้วก็เมตตามหานิยมนะครับ ส่วนเรื่องของแคล้วคลาดนี้ผมยังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ไม่อยากเจอนะครับ เรื่องของ หนังเหนียว มหาอุดไหม ผมยังไม่เคยเจอ แต่ผมก็ไม่อยากเจอด้วยนะครับ อยากเจอแต่เรื่องของโชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะครับ ไหลมาเทมาชอบนะชอบตรงนี้ วันนี้เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆยังไม่ถึงพูดถึงเจาะลึกเป็นเรื่องๆเดี๋ยววันหน้าผมจะมาเจาะลึกในเรื่องของเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นนี้นะครับ รุ่นพระพิจิตรเป็นยังไงนะครับจำนวนการสร้างเท่าไหร่ประสบการณ์เป็นอย่างไร เดี๋ยวผมรวบรวมมาให้นะครับ หลวงปู่โต๊ะรุ่นนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกอีกครั้งนะครับ จะมาเจาะลึกอีกครั้งนะครับ เจาะลึกหลวงปู่สวง นะครับ รุ่นนี้เป็นอย่างไรประสบการณ์เป็นยังไง หลวงปู่สร้างเท่าไหร่ หรือใครสร้างเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกัน ส่วนหลวงปู่หมุนดวงเศรษฐีผมเล่าไปแล้วนะครับ อยู่ในช่องของผมนั่นเองนะครับ ก็เล่าประสบการณ์หรือพุทธคุณแล้วก็ จำนวนการสร้างเล่าหมดแล้ว ฝากท่านผู้ฟังติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ช่อง YouTube ของอาจารย์เบสคนเล่าเรื่อง วันนี้เอาเล่าเรื่องพระเครื่อง ว่าเงิน 100,000 เช่าพระได้กี่องค์ นะครับ ประสบการณ์แต่ละองค์แบบย่อๆเป็นอย่างไร นะครับ ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดติดตามนี่แหละนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมว่าเป็นคอนเทนต์นะครับ ในการเล่าเรื่องราวหรือเอาพระมา แลกเปลี่ยนพูดให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังมากๆนะครับที่ช่วย ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของผมนะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยครับเพราะว่าเป็นมือใหม่หัดทำ นะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆครับสวัสดีครับ